ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้เราจะแนะนำให้คุณรู้จักกับระบบบริการผู้โดยสารขึ้นเครื่อง หรือ คับ คับ คือระบบที่ช่วยให้การเช็คอิน การออกบัตรโดยสาร และการโหลดสัมภาระเป็นไปอย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพ ขั้นตอนในการใช้ระบบคับมีดังนี้ หนึ่ง เลือกสายการบินที่ต้องการเช็คอิน สอง ตรวจเช็คว่าไม่มีสิ่งของอันตราย และสิ่งของที่ไม่สามารถนำขึ้นเครื่องได้ สาม เลือกใส่ Booking Number สี่ เลือกจำนวนกระเป๋าที่จะโหลด และอ่านคำเตือนเรื่องของห้ามโหลด เช่น Power Bank ห้า พิมพ์ Boarding Pass และ Bag Tag หากมีคำถามหรือต้องการความช่วยเหลือ พนักงานของเราพร้อมให้บริการเสมอค่ะ
สวัสดีค่ะผู้โดยสาร หากต้องการโหลดสัมภาระทำตามขั้นตอนดังนี้ได้เลยนะคะ
ขั้นตอนการโหลดสัมภาระมีดังนี้ หนึ่ง แปะ Bag Tag สำหรับโหลดกระเป๋าสัมภาระ สอง สแกน Boarding Pass สาม วางกระเป๋าที่ต้องการโหลดเพื่อชั่งน้ำหนัก และสแกน Bag Tag เพื่อยืนยัน เพียงเท่านี้ก็เช็คอินและโหลดสัมภาระเรียบร้อยแล้วค่ะ ยกระดับบริการด้วยระบบสแกนหน้าเพื่อใช้ยืนยันในการขึ้นเครื่องบิน โดยไม่ต้องโชว์ Boarding Pass หรือบัตรประชาชน ระบบคับช่วยให้การเดินทางของคุณสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น หวังว่าทุกการเดินทางของคุณจะราบรื่น สะดวกสบาย และน่าจดจำที่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย